กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
เชียร์ขอนแก่นให้ได้เป็นแชมป์ด้วยนะครับ
ขอเงินล้านให้กับจังหวัดนนทบุรีของเราเฮ้
ตัดเชือกเข้าไปรอชิง semi-final มาดูกันนะครับขอนแก่น
ฝั่งผมขอนแก่นนะน้องอ้วน้องเบนซ์แล้วก็
น้องหน่อย
น้องหน่อย
คนสุดท้ายก็จะเป็นน้องอ้ว
น้องอ้วน้องอ้ว
นะฮะวันนี้มาปะทะกับทีมนนทบุรี
นนทบุรีน้องหญิง
น้อง
เชอรี่
น้องเชอรี่แล้วก็น้องแอมเป็นคนสุดท้าย
โอเคแปดแผ่นป้ายมาดูกันนะครับสโนว์เกิร์สควาเลนเซรั่มครีมแอทแทกอีซี่ควิกนะฮะแฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแล้วก็ไฮเตอร์ออกซี่นะครับอาโมจินเยลแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่าแล้วก็พานาโซนิก
ผ้าอนามัยลอรีเอบีควิกแว่นท็อปเจริญโรซ่าพร้อมยาแก้ไอเฟรมเม็กเป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเซเว่นอีเลฟเว่น
battle คู่ที่หนึ่งทีมขอนแก่นเลือกป้าย Attack Easy Quick เจอเชอรี่ทีมนนทบุรีเลือกป้ายแว่นท็อปเจริญเจอเบนซ์ในเพลงมะนาวไม่มีน้ำ
ขึ้นต้นคำแรกใครร้องก่อน
ยอดรักครับยอดรักครับ
ผู้ชาย
เป็นยอดรัก ยอดรักร้องก่อนไง
ผู้ชาย
ก็ถูกแล้วไง
เขาสวยไงหรือว่า
ถ้าตื่นเต้นก็มองน้องเชอรี่ไว้
สู้
สู้สวยไหมเขาสวยไหมมองหน้าเขา
หล่อไหมหล่อไหมเบนหล่อไหม
ก็ น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
ให้ให้น้อง เราถามว่าน้องสวยไหมเขาจะตอบสวยครับไอ้นี่หล่อไหม
หล่อไหมมีอึกก่อน
เขาน่ารักดีค่ะ
น่ารักไม่ได้หล่อแต่น่ารักน่ารักโอเคนะพร้อมนะมะนาวไม่มีน้ำครับเชิญ
ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกพี่
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
แม้ใจช่างดำนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
บอกฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้เอ๊ะดูสิอย่าอยากท่า
โอ้คนสวย
ป้าป้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้ ละเนอ น้องเอ๋ย
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉันน่ะ
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน ชานนท์สุริยันรู้ไหม
อะไรเบนอะไร
ไอ้ตกลงชื่ออะไรคุณเนี่ยชื่ออะไร
ชานนท์สุริยันครับ
ชานนท์สุริยันชื่อเขาเองเลย
ชื่อจริงครับ กรรมการเลือกก่อนนะฮะ
ขอนแก่นหรือนนทบุรี
จริงๆก็ ผมก็ไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนนะครับ
เพิ่งเคยฟังครั้งแรก
เพิ่งเคยฟังครั้งแรกก็ฟังแล้วมันรู้สึกว่า เออเสียงของผู้ชายเนี่ยมันดูแบบ มันดูมีพลังดีครับ
อ๋อแต่พี่แอดเห็นต่างอีกแล้ว
คือคนละสเปคกันไงไปไหนด้วยกันจะได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องแย่งกันครับ
น้องเชอรี่เขาแข็งแรงแล้วก็ดูเหมือนประสบการณ์เยอะกว่ามีการแสดงออกที่คมคมเหมือนเหมือนคมอยู่
อ๋อคม
คมผู้ชายได้ ครับ คือชีวิตจริงผมเป็นอย่างนั้นด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จริงแล้วเพลงนี้ผู้ชายมันควรจะต้องรุกมากกว่านี้มันต้องจาบจ้วงอะไรมากกว่านี้
ก็ดูขนาดตัวสิโถ
คุณผู้ชมครับเบนซ์เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวพันกับคุณชมพูนะคะเดี๋ยวคนเชื่อเอ๊ะคุณชมพูส่งลูกมาประกวดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรใดๆนะคะ
จริงๆผมชอบน้องเชอรี่
อ้าวแล้วทำไมไม่เลือก
เลือกแล้วเดี๋ยวคนรู้ว่าผมชอบ
โอ้
ไม่ใช่ คืออย่างนี้ฮะต้องเป็นเสียงดี ร้องแล้วเสียงกังวานน้องเชอรี่เนี่ยมีมีจริตหมายความว่ามีการแสดงที่ดีแต่ว่าดูๆแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผู้ชายมันน่าน่าเอ็นดูอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าผู้ชายที่กำลังตื้อผู้หญิงอยู่เนี่ยมันต้องดูงองอหน่อย
นี่เพราะว่าเขาร้องคู่มาก่อนโนนแน่นกเขาคู่
คือปกติ battle เขาต้องมาแบบหูก้อยเป็นแบบว่าบ้านๆ dance บ้านๆวันนี้เขามาธรรมดามากเหมือนมาแนวอบตมากๆเลย ก็เลยเออเออนิ่งๆบ้างๆก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
เงียบ เงียบชอบความน่ารักของน้องเบนซ์ เพราะฉะนั้นห้าคะแนนแรกนะครับเป็นของจังหวัดขอนแก่
Battle คู่ที่สองหน่อยปะทะหญิงในเพลงคำตอบสุดท้าย
เรียนศิลปกรรมเนาะ
ศิลปกรรม
ศิลปกรรม
แล้วหน่อยอ่ะ
หนูจบนานแล้วนิเทศศาสตร์ค่ะ
นิเทศนิเทศศิลปกรรมเจอนิเทศ
พร้อมนะครับคำตอบสุดท้าย
จบเกมซะที่พ่อคุณ ไม่ต้องมาวุ่นมาจุนจานหัวใจ อะถามมาก็ตอบแล้วไง บอกว่าเบื่อเบื่อคนหลายใจ หมดทางช่วยก็ช่วยไม่ได้ก็ตอบแล้วไงว่าไม่รัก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 เป็นคำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบสุดท้าย จบเกมซะที่พ่อเอ้ยปิดฉากไปเลยไปเฉยใครก็ไปอะ ถามใจไม่เบื่อมั่งหรือไงอะ บอกไม่รักไม่รักได้ยินไหม อยากจะช่วยแต่ว่ามันช่วยไม่ได้ให้อ้อนวอนให้ตายก็ไม่รักไม่รักไม่รักเป็นคำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบสุดท้าย จบเกมซะที่พ่อคุณ ไม่ต้องรอลุ้นเชื่อเถอะฉันเปิดใจ เสียดายยอมรับว่าเสียดายหล่อดีด้วยว่าไม่น่าลายใจ ก็มันช่วยไม่ได้ย้อนวอนให้ตายก็ไม่รักไม่รักไม่รักเป็นคำตอบสุดท้าย เป็นคำตอบสุดท้าย
ลูกจบเขาเหมือนเป็นลูกจบแต่เหมือนใครถีบให้ล้มลงไป
ตั้งใจใช่ไหมคะ
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ตอนแรกอะกะจะวิ่งมากระแทกฝั่งนี้แล้วล้มไปเพื่อเรียกคะแนนสงสารจากคณะกรรมการแต่ฝั่งนี้ใช้ความพลิ้วไหวของไขมัน
โดดหลบ
ตอนนี้ครับสิบคะแนนครับนนทบุรีหรือขอนแก่นครับ เตรียมตัวข้อที่สำคัญนะฮะข้อที่สำคัญร้อง ร้อง ยกครับ สามต่อสองอีกแล้ว
เลือกนนทบุรีเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางนายกนนทบุรีเขาให้ปลาสลิดมาครับ
ปลาสลิด ไม่เกี่ยว
กลัวเขาเอาปลาสลิดคืน
เขาไม่เอาคืนเลยเขาให้แล้วให้เลย
ชอบทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าครั้งที่เราให้ขอนแก่นไปแล้วของนี้แบ่งให้นนทบุรีบ้าง
โอเคดีครับเป็นเหตุผลที่ดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวพี่แอดคราวนี้เลือกขอนแก่นคือต้องแย้งกับอ้วนรังสิตตลอดเวลา
เพราะหล่อใกล้เคียงกันมันก็ต้องเป็นคู่แข่ง
นี่ กะจะไปโกรกย้อย้อมผมเป็นสีทองทิ้งแล้ว
แล้วร้านเขาว่าไงพี่
ร้านเขาบอกคุณตาค่ะจะเอาเหรอ
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าค่ะหนูว่าย้อมดำเถอะ
น้องหน่อยนั่นเขาฐานเขาแน่นนะ ใช่ไหมฐานแน่นเต้นเสียงไม่มีสั่น
ฐานแน่น
ร้องก็เต้นได้ไม่ร้องก็เต้นได้นะครับ
จริงๆแล้วเพลงลูกทุ่งเนี่ยร้องต้องชัดถ้อยชัดคำอย่างหน่อยนี่แหละแต่ไม่ใช่ว่าหญิงร้องไม่ดีนะคะลูกหนูก็ร้องดีแต่เออว่าพลังเสียงหน่อยเขาเยอะกว่าหนูลองผ่าท้องเข้าไปมีแต่ปอดในในท้องเขาเนี่ย เก่งมากๆเลยหน่อยเนี่ยรักษาไอ้ตรงนี้ไว้เนี่ยแบบว่าเป็นคนที่ร้องเพลงชัดเจนดีเราเลยเลือกเขาชอบ
คือวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนนทบุรีด้วยที่เอาปลาสลิดมาให้เหมือนกันนะครับส่วนขอนแก่นถึงแม้ว่าไม่ได้เอาอะไรมาให้ในคราวนี้คาดว่าคราวหน้าควรจะเอามาให้บ้าง แต่ว่าในฐานะของเจ้าชายแห่งวงการ commentator
นี่ตรงนี้
ต้องดูจากสิ่งที่เขาทำจริงๆหน่อยพี่ต้องให้จริงเพราะว่าเห็นแก่หนูที่หนูเต้นไม่อายหน้าท้องหนูเอง
ภูมิใจเหมือนเดิมค่ะ
อ่าภูมิใจอ่ะ
เรื่องเหมือนเล่นละครน้องหน่อยนี่เขาจะเล่นแล้วก็เรียกว่าเล่นดีฮะแต่ว่าไม่โดดเด่น
อ๋อ
น้องหญิงเนี่ยเหมือนเล่นแล้วเล่นแล้วใหญ่เล่นแล้วชัดอ่ะ มีมีจริต แล้วก็ก็เปลี่ยนช่องเสียงขึ้นลง
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
แบบนี้แบบนี้
เห็นใจเขาเนาะเห็นใจเห็นใจ
พอ
พอนะพอนะโอเคขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับนะ โอ้ตอนนี้นะขอนแก่นนำไปสิบห้าคะแนนนะครับ สิบห้าคะแนนผมบอกเลยว่า
ต้องคอยติดตามเลยครับ
เยอะนะ
สำคัญเลยนะครับสองคนสุดท้ายนะครับน้องอ้วก็ไม่ธรรมดาน้องแอมก็ไม่ธรรมดา
ครับ
น้องแอมต้องตามสิบห้าคะแนนได้ไม่ได้ช่วงหน้ากลับมาดูครับ
หล่อจัง อาหา หล่อจริงเพลงลูกทุ่งมันมันมาเต้นกันให้สนั่นเวที
การแสดงออกคนนั้นเขาดูมั่นใจส่วนน้องดูมุ่งมั่นมากๆวันนี้
ทั้งคู่ร้องนะครับ
ฮะ
โถถึงกับน้ำตาไหลเลยครับ
ดูเป็นรองตอนเริ่มต้นแต่ว่าจบแล้วเนี่ยออกได้ออกได้สองนะครับ
สนับสนุนโดยผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ห้างแว่นท็อปเจริญ ลิเซ่โบรเน่ทรีทเมนต์ครีมคัลเลอร์ เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พัดลมมิล่า กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ